มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเรโคเร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพจริงๆนะคะ ก็คือแกงอ่อมไก่ผักเขียวรวมนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเป็นผักสีเขียวทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เราใช้มาแกงนะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ เผ็ดหวานมันเค็มอร่อยๆ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ มีแต่สีเขียวทั้งนั้นเลยค่ะ หาฟักทองไม่ได้นะคะ ก็เลยจะเป็นสีเขียวหมดเลยนะคะ นี่นะคะ มะเขือเปราะลูกใหญ่ๆ อวบๆ ขาวๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็เอาน้ำใส่กะละมังนะคะ ใส่เกลือแล้วก็สารส้ม น้ำส้มสายชู หั่นมะเขือแช่เลยค่ะ นี่นะคะ อวบๆ ใหญ่ๆ ขาวๆเลยนะคะ ใครจะใส่อย่างอื่นด้วยก็ได้นะคะ อันนี้ใส่มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักฟางตุ้งนะคะ เพื่อนๆ เราก็หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ นี่นะคะ หั่นเป็นชิ้นๆ พอคำนะคะ เพื่อนๆ อืม ผักเนี่ยก็แบบว่าอ่อนๆ ขาวเลยนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ใครจะใช้ผักอย่างอื่นด้วยก็ได้นะคะ ส่วนเราก็หามาได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นผักชีลาวนะคะ เพื่อนๆ หอมๆนะคะ ผักชีลาวเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นประมาณหนึ่งนิ้วเช่นกันนะคะ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้พี่เขาชอบกินมากๆเลยค่ะ แกงอ่อม มีแต่ผัก ผักเพื่อสุขภาพนะคะ <laughs> พี่เขาไม่เน้นเนื้อไก่เนื้อหมูนะคะ เน้นผักอย่างเดียวนะคะ ชอบมากๆเลยค่ะ อร่อยๆนะคะ นี่นะคะ หนึ่งกะละมังนะคะ อันนี้ ตามด้วยไก่นะคะ ไก่เราก็ใช้แค่สาม สามแปะนะคะ หั่นนี่นะคะ แล่เอากระดูกออกนะคะ กระดูกไก่เราไม่ได้ใช้นะคะ <laughs> เอาแต่เนื้อนะคะ เนื้อไก่นะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ แล่เอากระดูกออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็น เป็นชิ้นพอคำนะคะ ไม่ต้องเล็กมากนะคะ เพราะเดี๋ยวไก่มันจะหดนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ไก่มันหดแล้วเหลือนิดเดียวนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนิดนึงนะคะ อือหือ หิวเลยค่ะ อยากกิน แบบนึกถึงตอนแกงเสร็จแล้วนะ โหย น่ากินมากๆเลยค่ะ อ่อมไก่นะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ ไก่หั่นชิ้นหนึ่งจานนะคะ ตามด้วยอันนี้ชะอมนะคะ เด็ดแล้วนะคะ หนึ่งจานนะคะ ชะอม แล้วก็ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลัก ตามด้วยผักชีลาวนะคะ แล้วก็ผักกวางตุ้งนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ มีแต่สีเขียวทั้งนั้นเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยมะเขือเปราะหั่นนะคะ มะเขือเปราะ ตามด้วยเครื่องพริกแกงนะคะ ก็จะมีกระตะไคร้หอมแดงพริกแดงจินดานะคะ ตามด้วยเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีผงปรุงรส รสดีนะคะ น้ำ น้ำปลาร้า แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าหนึ่งขวดนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาโขลกพริกแกงนะคะ เราก็จะโขลกตะไคร้กันนะคะ ตะไคร้เนี่ยโขลกให้ละเอียดนะคะ เพื่อนๆ เพื่อเวลาเราไปแกงเนี่ย มันจะได้ไม่เป็นแบบอะไรนะ เป็นเศษฟาง เวลาเคี้ยวแล้วก็กลืนได้เลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ถ้าใครหั่นเป็นชิ้นๆก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะไม่ได้กิน เอ่อ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้เราต้องเขี่ยออก <laughs> เคี้ยวไม่ไหวนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ตำแหลกๆนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็พักใส่จานไว้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เพื่อสะดวกในการทำนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็มาตั้งน้ำนะคะ ใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อนะคะ นี่นะคะ น้ำเปล่าตั้งให้เดือดเสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องพริกแกงนะคะ ลงไปใส่ได้เลยนะคะ หอมๆนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครชอบเผ็ดเยอะๆนะคะ ก็ใส่พริกมากกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้เราก็เผ็ดกำลังดีนะคะ สำหรับบ้านเรานะคะ <laughs> ถ้าใครแซ่บเยอะก็ใส่พริกเยอะนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ผงปรุงรสชูรสรสดีนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามที่เพื่อนๆต้องการ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่นะคะ พอเรารอจนน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดสักน้อยนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ หอมๆนะคะ น้ำแกง พอน้ำเริ่มเดือดเนี่ยเราก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าก็อันนี้ก็ประมาณ สอง สาม สี่ ทัพพีนะคะ เพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะเราจะไม่ได้ใช้น้ำปลานะคะ เราใช้น้ำปลาร้าอย่างเดียว นี่นะคะ หอมหอมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอรอน้ำแกงเดือดอีกสักนิดนึงนะคะ หอมยวนยั่วจิตใจมากๆเลย เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยนะคะ ว่ารสชาติเป็นตามที่เราต้องการไหมนะคะ นี่นะคะ หอมหอมนะคะเพื่อนๆ อืม สุดยอดเลยค่ะ เค็มกำลังดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ผักนะคะ มันก็จะโอเคนะคะ ตอนนี้เราใส่ไก่เนื้อไก่ที่เราหั่นชิ้นไว้นะคะ อันนี้ลวกน้ำทิ้งไปแล้วหนึ่งน้ำนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ในหม้อได้เลยนะคะ นี่นะคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เขาเรียกอะไรมะเขือเปราะที่เราหั่นไว้นะคะ หนึ่งถ้วย หนึ่งจานนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักต่างๆนะคะ นี่นะคะ ก็เป็น ผักกวางตุ้งนะคะ เพื่อนๆ สีสันสีเขียวน่ากินมากๆเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ตามด้วยผักชีลาวเลยนะคะ นี่นะคะ ผักชีลาวก็หอมหอมนะคะ พอเราใส่ไป <laughs> เต็มหม้อเต็มไหอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวมันก็จะยุบไปนะคะ เพราะผักเนี่ยมันก็โดนน้ำร้อนนะคะ มันก็จะยุบไปนะคะ หอมหอมนะคะ สีเขียวกรีนทั้งหม้อนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ผักกินดีมีประโยชน์นะคะ พี่เขาชอบมากๆเลยผัก <laughs> นี่นะคะ หลังเราปิดฝาไว้จนน้ำเดือดประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาใส่ผักเพิ่มอีกนะคะ <laughs> ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมด ชะอมนะคะ ชะอมอีกหนึ่งจานนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ผักเนี่ยกินดีมีประโยชน์จริงๆค่ะ สีเขียวกรีนทั้งหม้อนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยเขาเรียกว่าใบ เอ่อแมงลักนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ หอมหอมน่ากินมากๆเลยค่ะ เต็มหม้อเต็มไหเช่นเคยนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ เพราะว่าพี่เขาเน้นผักนะคะ เราเน้นผักนะคะ ผักสีเขียวนะคะ <laughs> เต็มหม้อเต็มไหเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ยุบนะคะ นี่นะคะ คน คนมาแทบจะไม่ขึ้นนะ งัดไม่ขึ้นเลย <laughs> สีเขียวนะคะ เขียวอร่อยอร่อยนะคะ ผักเนี่ยเป็นแบบว่านิ่มแล้วก็ไม่มีซังนะคะ กินได้ทั้ง ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆ อุ้ย ขอชิมหน่อยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แกงอ่อมไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ หอมหอมนะคะ หอม เอ่อ ผักต่างๆนะคะ ใบแมงลัก อุ้ย สุดยอดน่ากินมากๆเลยค่ะ ขอบอกนะคะ เพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะคะ ลองเอาไปทำกินกันได้เลยนะคะ อร่อยๆค่ะ ซดน้ำแกงร้อนๆนะคะ คล่องคอสุดๆเลยค่ะ อื กินกับข้าวสวย กินกับขนมจีนนะคะ อร่อยๆเช่นกันนะคะ มาค่ะ เรามาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว มากินข้าวกันค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกันได้เลยนะคะ แกงสุดแสนจะอร่อยค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแกงอ่อมไก่ผักเขียวรวมนะคะ เพื่อนๆ เป็นเมนู green จริงๆค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ อร่อยๆ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ และก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ ทั้ง เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปค่ะ See you again tomorrow แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ